ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
เห็นใสๆอย่างนี้ แน่ใจนะว่าในน้ำไม่มีสารปนเปื้อน
แล้วถ้ามันมีล่ะ จะทำยังไง
น้ำใสสะอาดที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ จริงๆ แล้วอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้นะครับ นักวิจัยจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือนาโนเทคเขาก็เลยพัฒนาวัสดุนาโนสำหรับกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำเหล่านี้ เพื่อให้สามารถนำมาใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างปลอดภัยครับ
อนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 10 จนถึง 20 นาโนเมตร ก็จะมีการเติมแต่งสารบางอย่างลงไป เช่นการเติมอนุภาคแม่เหล็กลงไปอยู่บนตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ทำให้สามารถที่จะแยกผงไทเทเนียมไดออกไซด์ออกจากน้ำได้ง่ายขึ้น หลักการทำงานก็คือว่าเมื่อไทเทเนียมไดออกไซด์ได้รับพลังงานจากแสง ตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ก็จะอยู่ในรูปที่พร้อมที่จะทำปฏิกิริยาหรือว่าเปลี่ยนออกซิเจนที่มาสัมผัสกับผิวไทเทเนียมไดออกไซด์ให้กลายเป็นสารออกซิไดซ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เมื่อมีสารปนเปื้อนต่างๆ หรือว่ามีเชื้อโรคมาสัมผัสก็จะทำการออกซิเดชันหรือว่าสลายสารเหล่านี้ให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำได้
น้ำสีที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เมื่อเราใส่วัสดุนาโนนี้เข้าไปเพียงเล็กน้อย และทำให้ได้รับแสง UV เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาโฟโตแคตาไลติก ที่ช่วยสลายสีย้อมสารเคมีอันตราย และฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำได้นะครับ จากนั้นก็แยกวัสดุนาโนออกจากน้ำโดยใช้แท่งแม่เหล็กดูดออกได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถนำน้ำนี้ไปใช้อุปโภคบริโภคได้แล้วล่ะครับ
ไทเทเนียมไดออกไซด์จะนิยมนำมาใช้เคลือบบนผิววัสดุ หรืออย่างเช่นบนผิวแผ่นกรอง แล้วก็นำไปทำการบำบัดน้ำต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้ออีโคไลเชื้อราที่สร้างสารพิษ หรือว่าสารในกลุ่มของยาฆ่าแมลง สารที่อยู่ในกลุ่มของสีย้อมต่างๆ ไทเทเนียมไดออกไซด์ก็สามารถที่จะกำจัดได้ และหลังจากที่ไทเทเนียมไดออกไซด์สัมผัสกับแสง แล้วเกิดสารออกซิไดซ์อยู่บนพื้นผิวของตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ สารออกซิไดซ์เหล่านี้ก็จะมีอายุสั้นมาก ดังนั้นก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องการตกค้างของสารออกซิไดซ์ที่เกิดขึ้นในน้ำ องค์การอาหารและยาของอเมริกาก็รับรองว่าสามารถใช้ในอาหารได้
โอ้โห นาโนเทคโนโลยีนี่จิ๋วและแจ๋วจริง ๆ เลยนะครับ หากผู้ประกอบการท่านใดหรืออุตสาหกรรมใดสนใจนำงานวิจัยนี้ไปใช้ประโยชน์ หรือต่อยอดเชิงพาณิชย์ ก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์นาโนเทคเลยนะครับ สวทช กระทรวงวิทย์ คิดค้นเพื่อคนไทย